สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่คุณเคารพและศรัทธากำลังอวยพรให้คุณได้พบกับสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คุณกำลังได้สิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่คุณเคารพและศรัทธานั่นเองนะคะท่านกำลังจะชี้ช่องทางลัดให้กับคุณได้พบสิ่งใดสิทธิพิเศษนี้เฉพาะคุณเหมือนคุณได้ดูไพ่ส่วนตัวนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ศรัทธานะคะท่านกำลังมาอวยพรให้คุณคุณได้พบกับสิ่งใดนะคะนี่คือสิทธิพิเศษเหมือนคุณได้ดูไพ่ส่วนตัวหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะชี้นำช่องทางและเปิดโอกาสให้คุณได้รับสิ่งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้ช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนั่นเองไม่ว่าคุณจะดูช่วงเวลาไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณช่วงเวลาใกล้ๆนั้นไม่เกินเจ็ดวันไม่เกินสิบสี่วันนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณได้รับสิทธิพิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Lover The Lover นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักและเอ็นดูคุณไม่เอ็นดูคุณได้ไงคะไม่งั้นเราจะตั้งว่าคุณได้สิทธิพิเศษเหมือนคุณได้ดูดวงส่วนตัวหนึ่งต่อหนึ่งนะคะคุณจะพบคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาแต่ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวของคุณคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงคุณอธิษฐานให้ครอบครัวของคุณมีความสุขถ้าคุณปรารถนาจะเจอรักแท้คุณจะได้เจอรักแท้และที่สำคัญของ Congratulation ด้วยนะคะนะคะนี่คือท่านกำลังจะมามอบโชคลาภเงินทองให้คุณมีความสุขสบายในชีวิตนะคะนี่คือคำอวยพรที่ท่านจะประทานพรให้คุณคุณได้รับสิทธิพิเศษนี้เพราะว่าเหมือนคุณได้ดูไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธานั่นเองท่านมาอวยพรให้คุณคุณเตรียมตัวรับความสุขเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะตอนนี้เวลานี้สิทธิพิเศษนั้นนะคะคุณได้ คุณเหมือนคุณได้บัตรนะคะ เอ็ม พี วี ไม่ใช่ วี ไอ พี แต่เป็น เอ็ม พี วี นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากับที่มาอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ มีความสุขในชีวิต มีโชค มีลาภ โชคลาภครั้งใหญ่นะคะ นี่คือไข่มุก ไข่มุกที่หา ไข่มุกที่ราคาแพงที่สุดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านมองเห็นคุณ และทำไมท่านถึงมาบอกคุณเพราะอะไรคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 เพราะคุณเห็นคุณค่าของเงิน ที่ท่านมองเห็นคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจเงิน และคุณเป็นคนที่สร้างเม็ดเงินได้ด้วยตัวเอง หาเงินด้วยตัวเอง แล้วรู้จักเก็บ รู้จักเก็บ รู้จักออม หากคุณคิดจะนำเงินไปลงทุนสิ่งใดนะคะ เงินเก็บเงินออมของคุณ ตอนนี้มันถึงฤดูเก็บเกี่ยวที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เพิ่มทวีคูณ ถ้าคุณจะนำเงินเก็บนี้ไปต่อยอดทำธุรกิจ คุณก็สามารถลงมือทำได้เลยค่ะ นี่คือ Seven of Pentacles ด้านการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมโชคลาภวาสนาของคุณจะมา คำอวยพรตอนนี้ เวลานี้ สิ่งที่ท่านมองเห็นคุณ ท่านรักและเอ็นดูคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความสุขในด้านการเงิน ถ้าตอนนี้คุณขัดสนในเรื่องการเงิน คุณนับไปเลยค่ะนะคะ แล้วคุณจะต้องมีพลังงานที่ดี แน่นอนคุณมีพลังงานที่ดีอยู่แล้ว เพราะวันนี้คุณคือ เอ็ม พี วี ของนะคะ คลิปนี้นั่นเองค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะบอก ท่านอยากจะสื่อสาร มองตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณเป็นอย่างไรคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกเลยนะคะว่าเราชอบไพ่ใบนี้สำหรับนี้มากนะคะ Ace of Wands นับจากนี้ชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์นะคะ นี่คือ Ace of Wands แปดไม้เท้า มีการขยับขยายสาขา ถ้าคุณจะนำเงินไปทำต่อยอดธุรกิจ คุณก็สามารถทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีครอบครัว หรือตอนนี้คุณอาจจะเตรียมตัวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์เหมือนดอกกุหลาบดอกกุหลาบที่กำลังเบ่งบานส่งกลิ่นหอมหวนเย้ายวนใจนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณที่คุณจะได้รับจิตใต้สำนึกของคุณตอนนี้ให้คุณดึงดูดแต่พลังงานดีๆนะคะ เพราะนี่คือคำอวยพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธา ท่านมาอวยพรคุณโดยตรงไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือคุณได้รับบัตรเชิญเป็น เอ็ม พี วี ของคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god จบ จบ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในชีวิต The Sun นะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะได้รับแต่โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิต สร้างความสุขให้ตัวเองครอบครัว เหมือนชีวิตของคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งนะคะ จากชีวิตที่เราไม่รู้นะที่ผ่านมาคุณเจออะไร อาจจะเจอความอับเฉา ความอ่อม ความยม นับจากนี้จะไม่มีความอับเฉา ความอ่อม ความยม พระอาทิตย์ตราบใดที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก เมื่อนั้นนะคะ คุณยังมีความหวังเสมอ และตอนนี้เวลานี้ความรุ่งโรจน์นี่คือคำอวยพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธา ท่านมาอวยพรให้กับคุณโดยตรง ให้คุณได้รับความรุ่งโรจน์ความสำเร็จในด้านความรัก ในด้านโชคลาภ ในด้านการงาน และในด้านความสุขของครอบครัวนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 นับจากนี้นี่คือจติกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โอกาสของคุณมาถึงแล้ว คุณคือ เอ็ม พี วี ในคลิปนี้ นั่นเองนะคะ จติกคุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่องความลับอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอปัญหาอยู่ณขณะนี้ ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เร็วมากอาจจะภายในอาทิตย์นี้ อาจจะภายในเดือนกรกฎานี้ แต่ความสำเร็จจะขึ้นอยู่เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณ แต่เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว เราบอกเลยว่าคุณคือ เอ็ม พี วี ที่สุด เอ็ม พี วี ใหญ่กว่า วี ไอ พี นั่นเองนะคะทุกคน จัสติสคือความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นความยุติธรรมในเรื่องการงานอาชีพการงานความรัก หรือเรื่องคดีความที่คุณเจอมาก็ตามแต่ตอนนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้วในเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ ดาวนะคะ ดาวเกตและดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ที่จริงอ่ะดาวพุธย้ายเข้าสู่ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเดินดาวพุธอ่ะเขาเดินถอยหลังกลับมากลับมาอยู่ราศีมิถุนเหมือนเดิม นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณอีกค่ะ โอ้ my god นะคะ บางสิ่งบางอย่างพวกคุณกำลังนะคะ ท่านบอกว่าบางสิ่งบางอย่าง จุดที่หมด passion สิ่งไม่ดีกำลังจะเดินออกไปจากในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณหมด passion นะคะ คุณเลิกอาลัยอาวรณ์ถามว่าตรงนั้นคุณรักไหม ที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันคุณรักคุณชอบ แต่นะคะ ถ้าคุณ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คนเราจะจับปลาสองมือ มันก็ไม่ได้เหมือนสุภาษิตเขาบอกว่าจับปลาสองมือ จับยังไงมันก็ไม่ได้แน่นสนิท มันก็จะ ปลามันก็จะกระเด็นออกทั้งสองอย่าง ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะนะคะ อย่าเลือกอย่ารักพี่เสียดายน้อง ถ้าคุณ นะคะ รักคนที่สองคุณจะไม่อาลัยอาวรณ์กับคนที่หนึ่ง คุณกำลังหมด passion นะคะ หรือว่าคุณกำลังจะต้องละทิ้งความอ่อมความยมออกไปจากชีวิตคุณเพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะนี่คือคุณมีพลังที่ดีที่สุดพลังงานนี้เป็นพลังงาน คำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธามาบอกคุณให้คุณได้เข้าใจนั่นเองแล้วท่านอยากจะบอกคุณอะไรอีกคะนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ Five of Swords ความผิดหวังความเสียใจนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเจอความผิดหวังเสียใจนะคะ คุณปรารถนาจะให้คุณหลุดพ้นออกจากความผิดหวังเสียใจหรือปัญหานะคะ ปัญหาส่วนส่วนตัวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ Five of Swords ให้เข้าใจว่ามีขึ้นก็ต้องมีลง มีคนรักก็มีนะคะ มีคนรักก็มีคนไม่รัก มีคนชอบก็มีคนไม่ชอบ คุณจะได้เรียนรู้ว่าใครที่ซื่อสัตย์และจริงใจกับคุณช่วงเวลานี้แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการได้เรียนรู้นะคะ ถ้าเราไม่เจออุบัติเหตุในชีวิตนะคะ เราก็จะไม่ได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาหาคุณด้วยแบบไหนนั่นเอง การที่คุณเจอวิกฤตในชีวิตครั้งนี้ มันทำให้คุณได้รู้นิสัยคนที่เข้ามาหาคุณ คนหนึ่งมาเพื่อเพื่อผลประโยชน์และอีกคนหนึ่งมาเพื่อ support คุณกันแน่นั่นเองนะคะ โคตรดีเลยค่ะสำหรับเรานะคะ ห้าดาบมันเหมือนเป็นการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้คนที่เข้ามาหาคุณว่าเมื่อเราหมดผลประโยชน์จากเขาแล้วเขาทิ้งเราไปนั่นเอง และเมื่อเราไม่มีผลประโยชน์แล้ว ใครที่จะเข้ามาและจริงใจและ support กับเรานั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณรู้ไหมว่าการที่คุณได้เจอห้าดาบเนี่ย มันทำให้คุณได้เข้มแข็ง มันทำให้คุณได้เป็นคนใหม่ คนใหม่ที่มีความแข็งแกร่ง คนใหม่ที่มีความแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นมา เหมือนคุณมีวัคซีนป้องกันตัวเอง วัคซีนเนี้ยเหมือนวัคซีนที่คุณผ่านวัคซีนโควิดมาเรียบร้อย คุณผ่านวิกฤตในชีวิตของคุณมาเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วนี่คือนะคะ Strength คุณมีภูมิคุ้มกันไม่ว่าใครจะมาทำร้ายคุณหรือเข้ามาในเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ช่วงเวลาที่คุณกำลังจะมีความเจริญเติบโตยิ่งใหญ่ คุณจะมองคนออกนะโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น Strength ความเข้มแข็งนับจากนี้ผู้ใหญ่กำลังจะมองเห็นคุณค่าของคุณถ้าคุณทำงาน นับจากนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูคุณจะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสุขนะคะ ธุรกิจการงานนับจากนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม The Strength จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม เพราะครอบครัวของคุณจะมีความสุข ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงบางคนจะได้รับมากกว่า จะได้รับเร็วขึ้นภายใน ห้า วัน ก่อนเดือนสิงหาคม นั่นเองจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือตั้งแต่คืนนี้คุณเข้ามาดูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวรับพลังงานดีๆ ที่จะพุ่งกระโจนเข้ามาสู่ในชีวิตคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เพราะมันขึ้น The Sun กับ Justice นั่นเองนะคะ The Sun จะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วนี่คือ Four of Wands ธุรกิจการงานของคุณหรือครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขนะคะ ลูกของคุณถ้าใครมีลูกนะ ลูกคุณก็จะสร้างความภาคภูมิใจให้คุณ แต่ถ้าใครเป็นคนโสด คุณจะกลับมามีชีวิตที่ลื่นเริง สดใส หล่อเหลาขึ้นมากกว่าเดิม เป็นร้อยเท่าพันเท่า คุณรักตัวเองไปแล้ว คุณเข้าใจคนมากขึ้น นี่แหละค่ะ เขาเรียกวิชาชีวิตต่อค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ The Death มันจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแล้ว คุณได้รับความยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้พลังงานของคุณดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเทวดานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณไปนะคะ ขอพรมา คำอวยพรของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในเร็ววันนี้ คุณได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณคือนะคะ เอ็ม พี วี ของคลิปนี้คุณได้รับบัตรเชิญเข้ามาให้ได้เข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าบุญบารมีของคุณได้เจิดจรัสแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 การเดินทางบางคนจะได้มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ บางคนจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ โยกย้ายจากพลังงานเดิมๆ เห็นไหมคะ The Death พลังงานอ่อม พลังงานยม ความเหือดแห้งกลายเป็นความสดใส โลกใบใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนพลังงาน อยู่ดีๆ พลังงานคุณก็เปลี่ยน คุณก้าวข้ามผ่านความโหดร้ายในชีวิต คุณได้รู้เรียนรู้ความโหดร้ายในชีวิต นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ท้องฟ้าที่สดใสเหมือน The Star คุณคือ The Star คุณคือดวงดาราดวงหนึ่งในจักรวาลนั่นเองค่ะ นี่คือ The Star ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณจะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง คุณจะมีรักใหม่ ถ้าคุณเลิกลากับคนรัก คุณจะมีคนรักใหม่เข้ามา ได้ศึกษาดูใจกับคนรักใหม่ เป็นคนที่สวยออร่า เป็นคนที่หล่อมีออร่านั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ แต่ถ้านะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข เป็นความสุขที่คุณไม่คิดว่าโอกาสนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิตที่คุณจะได้รับ เย็นให้พอ รอให้เป็น เมื่อคุณได้รับพลังงานนี้ แสดงว่าคุณได้รับบัตรเชิญพิเศษ สิทธิพิเศษจากเบื้องบน พลังแห่งความศรัทธาของคุณนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมาอำนวยอวยพรให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Two of Swords ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยในความสามารถของตัวเอง ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยแม้ว่าตอนนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่ ให้คุณมั่นใจว่าตัวคุณ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ คุณคือ เอ็ม พี วี อยู่แล้ว ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย คุณต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเอง ถ้าใครมาเสนอมายื่นดอกไม้ให้กับคุณ คุณจงรับดอกไม้นั้นไว้ อย่าเพิ่งปฏิเสธดอกไม้นั้น บางคนนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนหน้าดุที่จิตที่จริงเขาอาจจะเป็นคนจิตใจที่ดี แต่บางคนนะคะ หน้าตาหล่อเหลา เขาอาจจะเป็นคนจิตใจไม่ดีก็ได้ แต่บางคนหน้าตาหล่อเหลาแถมจิตใจดีก็มี นั่นเองหน้าตาสะสวย แถมจิตใจดีก็มีถมเทไป นั่นเองค่ะ อย่าดูคนแค่ภายนอกนะคะ บางคนหน้าตา หน้าตารูปร่างก็นะคะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคนนิสัยเหมือนหน้าตารูปร่างก็มีถมเทไป เพราะฉะนั้นเวลานะคะ จะมองใครให้ให้ใจเย็นมองแล้วให้โอกาสเขานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมีตัวเลือกมากมายในเรื่องการงาน คุณกำลังจะได้รับโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาจะมีทรัพย์มีสินมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีครอบครัวอบอุ่นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะกำลังจะเป็นจริง เพราะนี่คือคำอวยพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่จะมอบให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณมั่นใจในตัวเอง เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา ที่มันไม่ทันตั้งตัวหรือทันตั้งตัว ก็จงมีสติอยู่กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ เข้าใจตัวเอง ไม่มีอะไรจะดีเท่ากับเข้าใจจังหวะชีวิตอยู่กับตัวเองให้เป็นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ นี่คือความสุข รางวัลชิ้นใหญ่ของคุณนี่คือเก้าถ้วย คุณจะได้รับความสุข ครอบครัวของคุณจะมีความสุข คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเดือนไหนคะ ในเดือนนี้ค่ะ ตั้งแต่เดือนนี้ขึ้นไป มีการเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านไปในทางที่ดี คุณมีพรสวรรค์ คุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิต เพราะว่าคุณได้รับสิทธิ แค่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ คุณก็คือ เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี ในคลิปนี้แล้วค่ะ นี่คือ Nine of Cups ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเห็นทางลัดในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะคะ เพราะคุณมี guideline ที่ดีนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพา guideline ในครั้งนี้ คือ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ช่องทางให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆ ด้วยความบังเอิญความสุขในชีวิตนะคะ เส้นทางในชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนไป ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ก็ตามแต่ช่วงจังหวะชีวิตนี้ ถ้าคุณได้รับคลิปนี้ คุณคือ เอ็ม พี วี นะคะ ในคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คือเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยคือคุณจะมีเบบีหรือมีความสุขถ้าคุณประกอบธุรกิจ ธุรกิจของคุณก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรือง มีความน่าเชื่อถือลูกน้องบริวารนะคะ ให้ความศรัทธาและเคารพคุณมีบารมีมากเหลือ เพื่อจะก้าวไปสู่ สิบ ถ้วย เพราะคุณได้เดินออกมาจาก แปด ถ้วยแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้รับ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือแปดนะคะ แปดไม้เท้า นี่คือนะคะ Six of Wands Six of Wands คือโล่รางวัลชื่อเสียงที่จะมาพร้อมกับความสุข คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะหล่อ เป็นที่หมายปองนะคะ ทุกคนต่างชื่นชมในความสามารถในหน้าที่การงานของคุณ ที่คุณประสบความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมาย ไม่ ไม่มีใครคิดว่าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ ตลอดทั้งปีนี้ ช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไป เดือนตุลา บางคนนะคะ เดือนตุลาคุณจะประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง ผ่านไปถึงเดือนพฤศจิกา เมื่อเดือนพฤศจิกาเข้ามา ชีวิตของคุณก็จะยิ่งดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ถ้าใครมาดูช่วงไหน ช่วงชีวิตนี้ ภายใน ห้า วันนี้จะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลง ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ตอนนี้โอกาสเป็นของพวกคุณแล้ว นั่นเองนะคะ บางคนได้รับเร็วมากภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ มีการเปลี่ยนผ่านและวันนี้เป็นวันที่ดี วันที่ สิบเก้า ดาวเกตและดาวพุธเข้าสู่มิถุนเข้าไปสู่กับพฤหัส พฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นั่นเอง และดาวเกตเป็นดาวการเงินนะคะ บางลัคนาเป็นเศรษฐีใหม่เลยค่ะ เป็นเศรษฐีใหม่วันที่หนึ่งสิงหาคม ถ้าใครดูคลิปนี้คุณมีสิทธิ์เป็น เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี ก็คือนะคะ วันที่หนึ่งสิงหาแจ็คพอตค่ะ เราบอกได้แค่นี้ แล้วแจ็คพอตนี้เป็นแจ็คพอตทางด้านการงาน และแจ็คพอตทางด้านการเงินนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 บางคนจะได้เดินทาง ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณนะคะ ประกอบธุรกิจเป็นธุรกิจส่วนตัว คุณจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางไกลๆ เดินทางไกลๆ ยิ่งทำให้คุณมี passion มี inspiration เยอะๆ เข้ามาบริหารจัดการธุรกิจองค์กรของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นราชการ คุณจะมีการได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งประดับยศนั่นเอง และก็ได้เจอคู่ครองที่ดี นี่คือ Knight of Wands นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณคือ เอ็ม พี วี ในคลิปนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาประทานให้คุณนะคะ คุณคือ เอ็ม พี วี คุณได้รับสิ่งที่คุณเหนือความคาดหมาย โอกาสของคุณมาถึงแล้ว โอ้ my god นะคะ คุณจงมั่นใจในตัวเอง คุณจะไม่ได้รับแค่รางวัลธรรมดา ทั้งที่เราไม่รู้เลยนะคะ ทุกคนเราพูดไปก่อนว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษ เอ็ม พี วี นะคะ แจ็คพอตรางวัลใหญ่ นี่คืออะไรคะ Hierophant Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้คุณ เพราะคุณคือ เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี ยิ่งกว่า วี ไอ พี นั่นเองนะคะ มาประทานอวยพรให้คุณโดยตรง ท่านบอกว่าคุณเตรียมรับนะคะคำอวยพรนี้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ นี่คือเส้นทางสายใหม่ของคุณ เส้นทางไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังเจิดจรัสในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ The Fool นะคะ คุณจะได้รับปล่อยจอยค่ะ คุณจะได้รับอิสระในชีวิต จะได้ไปท่องเที่ยวนู่นไปท่องเที่ยวนี่นะคะ คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งในเรื่องการงานหนี้สินอะไรก็จะไม่มีสำหรับคุณ เพราะคุณจะมีแจ็คพอตในชีวิตในวันที่หนึ่ง สิงหาคมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ คุณจะได้รับอิสระภายในวันที่หนึ่งสิงหาคม จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมามอบให้คุณนั่นเองนะคะ Hierophant ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้ปลดล็อกแล้วความมั่นคงในชีวิตของคุณก็จะได้รับเช่นกันนั่นเอง เพราะแสงตะวันและแสงดารามาตอบสนองความจัตติกให้กับคุณแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Knight of Swords บางคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ Knight of Swords เก้าดาบใช่ไหมคะ เก้าดาบคือมีความเป็นกังวลนะคะ Knight Knight of Cup แล้วก็ Knight of Swords บางคนจะได้เปลี่ยนผ่านเร็ว แต่ถ้าบางคนอะโฟกัส มีแต่รอ รอ รอ เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัส เมื่อไหร่ที่คุณรอ หรือคิดมากมีความเป็นกังวล พลังงานของคุณจะ drop ลงทันที เพราะฉะนั้นทำตัวให้พลังงานตัวเองมีความสุขตลอดเวลา เตรียมรับความสุขโฟกัสแห่งแต่ความสุขนั่นเอง ไม่ใช่แม่หมอบอกว่าบางคนจะมีแจ็คพอตก็เฝ้ารอตั้งหน้าตั้งตา แล้วก็ไปทุ่มเทกับโอ้โห มีเงินเท่าไหร่ แม่หมอบอกว่าคุณจะมีแจ็คพอต บางคนอะดวงชะตาคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมคะทุกคนขึ้นอยู่กับวาสนา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่กับตัวเอง อย่ามี เขาเรียกว่าไงคะนะคะ ความโลภมากในตัวเองนั่นเองนะคะ ขออนุญาตที่พูดคำหยาบนะคะ อย่าตั้งตารอ อย่าตั้งตารอคอย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะใช่ของเรา แม้บางคนนะคะ ไม่ตั้งใจซื้อเขาก็ถูกนั่นเอง แต่บางคนคุณทุ่มเทไปเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ถูกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสในเรื่องบางเรื่อง ให้โฟกัสในสิ่งที่แม่หมอบอกทุกอย่าง ไม่ใช่โฟกัสแต่เรื่องอย่างเดียวนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ทุกคนทุกคนบางคนนะคะ King of Cup นะคะ King of Cup เนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกับบางกับภรรยาของคุณก็ได้นะคะ แต่บางคนผ่านการหย่าร้างมาแล้ว ไม่ต้องคิดถึงอดีตนะคะ เพราะอนาคตคุณจะได้เจอคนที่สวยมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงานเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนที่นะคะ มีความรอบรู้รอบคอบ ศึกษาจนเชี่ยวชาญ คุณถึงจะลงมือทำนั่นเองนะคะ ไม่แม้แต่คำพูดค่ะ พูดผิดคำเดียวคุณยังจับจับผิดได้เลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบละเอียดมากๆนั่นเองนะคะ King of Cup นั่นเองต่อค่ะ แต่เป็นคนที่สร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ตลอดตลอดเวลา แต่คุณจะเป็นคนที่คิดถึงแต่อดีตหลังๆ อดีตเก่าๆของคุณปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะ King of Cup นอกนั้นคุณเป็นผู้ชายที่ perfect อยู่แล้วค่ะต่อค่ะ Three of Swords นะคะ ความผิดหวังเสียใจ ดีค่ะนะคะ Three of Swords ให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้เข้าใจ บางคนผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักหรือเรื่องในครอบครัวนะคะ มือที่สามก็ได้นั่นเองนะคะทำไมเราถึงว่าดีรู้ไหมคะ เพราะบางคนที่เราบอกว่าเอ้ยอย่าโฟกัสเรื่องที่แบบว่าโฟกัสแต่เรื่องเดียวนะ บางคนเข้ามาก็โฟกัสให้แต่เรื่องเงินใช่ไหม แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะโฟกัสในเรื่องนะคะ ความสุขในชีวิต ความสุขมาเป็นอันดับแรกสำหรับแม่หมอจะมีความสุขสุขภาพมาเป็นอันดับสอง แล้วการเงินก็จะเข้ามาเมื่อไหร่มีความสุขมีสุขภาพที่ดี สิ่งต่างๆมันจะเข้ามาเองนั่นเองนะคะ นี่คือบทเรียนในชีวิตของคุณต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณเศร้าโศกเสียใจ คุณจะกลัวไปใหญ่เล่านะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช้าวันใหม่มีให้คุณเสมอ ให้คุณรักตัวเองให้มากๆเท่านั้นค่ะ โอบกอดตัวเองไม่ต้องรออ้อมกอดของใคร แค่รออ้อมกอดของตัวเองก็พอแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้คุณท่านรักและโคตรเอ็นดูคุณคนเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้โอกาสใหม่ๆเส้นทางชีวิตใหม่ๆของคุณในเรื่องการงาน คุณก็จะได้เจอเส้นทางใหม่ ถ้าคุณเริ่มทำธุรกิจใหม่ คู่ชีวิตของคุณก็จะเป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะคำอวยพรของคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นับจากนี้ชีวิตของคุณเป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นแต่สิ่งดีๆ ธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่ความมั่นคง เหมือนคุณได้ได้มีความสุขอีกครั้งเหมือนคุณเพิ่งจบมหาลัย แล้วได้เจอรักแท้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับและโอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ ครอบครัวของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุข แสงตะวันพระอาทิตย์ คุณคือ เอ็ม พี วี Knight of Cup แล้วชื่อเสียงโด่งดังก็จะมาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ประทานพรให้คุณ คุณคือ เอ็ม พี วี ในคลิปนี้ เมื่อคุณได้รับพรแล้วพรนั้นประสบความสำเร็จในด้านการงานในเรื่องความรัก ความรักของคุณจะเจอจรัสคุณจะหาคู่ที่แท้จริงของคุณเจอ แต่ถ้าใครเป็นคู่ที่มีความสุขอยู่แล้ว การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ นับจากนี้นี่คือคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประทานให้พร ประทานพรให้คุณนั่นเองอวยพรให้พรที่คุณอธิษฐานประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่เดอะสตาร์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ